รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพีรณัฐ ตลับทอง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองเรือ วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี สสบ ประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ขอนำเสนอข้อมูลต่างๆ ในการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นลำดับต่อไป ด้านการเรียนรู้ เริ่มและพัฒนาการเรียนรู้สาระการเรียนรู้ภาษาไทย ให้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ ตามหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาท้องถิ่น ที่เหมาะสมกับผู้เรียน ผู้เรียนมีทักษะด้านการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียนสื่อความหมาย มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้า โดยการปฏิบัติจริงใช้กระบวนการที่หลากหลาย มีการทำงานร่วมมือกันเป็นกลุ่ม ฝึกเขียน ฝึกอ่าน คำพื้นฐานภาษาไทย มีการใช้ใบงาน ใบความรู้ที่สร้างขึ้น ทำให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะ และพัฒนาตนเองให้เกิดทักษะ การเรียนรู้และการทำงานร่วมกัน ค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง เกิดแรงบันดาลใจ ให้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน สร้าง และพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ผู้เรียนมีความรู้และทักษะในการอ่านออกเขียนได้ถูกต้อง มีการวัดผล ประเมินผล ด้วยวิธีที่หลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ผู้เรียน ร้อยละแปดสิบ มีความรู้ผ่านเกณฑ์การประเมินอย่างต่อเนื่อง ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน เหมาะสมกับมาตรฐานห้องเรียนคุณภาพ ผู้เรียนได้รับความสุข และเกิดการพัฒนาการเรียนรู้ ค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ตลอดจนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เพื่อให้มีส่วนร่วมพัฒนาผู้เรียน โดยมีกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมวันสำคัญ จัดให้มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง ทำให้ผู้เรียนได้รับการสนับสนุน ช่วยเหลือ ตลอดจนได้รับการแก้ไข หรือพัฒนาทั้งทางด้านวิชาการ และลักษณะนิสัยอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล และให้ความช่วยเหลือผู้เรียนได้รับการแก้ไขปัญหาเป็นอย่างดี ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สอนภาษาไทยในชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า รายวิชา การงานอาชีพ ศิลปะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า งานธุรการในชั้นเรียน ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานบุคคล งานโครงการ วันสำคัญต่างๆ งานความสัมพันธ์ชุมชน ทำให้ผู้เรียนร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้น ด้านการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนา จัดการเรียนรู้ มีการนำความรู้ ความสามารถที่ได้จากการประชุม อบรม สัมมนา ที่ได้มาใช้ในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้ ความสามารถ และได้พัฒนาเต็มศักยภาพ ตลอดจนทำให้ผู้เรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้น ข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ การเรียนรู้ของผู้เรียน นักเรียนร้อยละร้อยได้รับการส่งเสริม ความรู้ พัฒนาเต็มศักยภาพ นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้วิชาภาษาไทยดีขึ้น นักเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้เต็มศักยภาพ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ภาษาไทยสูงขึ้น ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะภาษาไทย ในเรื่องคำควบกล้ำ ร้อยละแปดสิบ มีความรู้ ความสามารถ ตลอดทักษะในการอ่านเขียนได้ถูกต้อง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า